นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นทุเรียนจากชุมพรค่ะ เป็นใครไปไม่ได้ พี่แป๊ดของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ นี่ไง คุณเสาวนี คือส่งมาเยอะมากเลยนะคะ แต่ตาได้ปอกถวายไปแล้วเมื่อวานนี้ล็อตหนึ่งเนาะ ลูก3 ถึง 4 ลูก
สามสี่
ประมาณนั้น วันนี้ก็คือน่าจะได้หมดทุกลูกแล้วค่ะ
2 4 6 8
ก็เลยต้องมาช่วยกันลุยพร้อม
10 ลูก
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ลุย
มา
ไปไหน
ไปปอก นั่นแหละ ผมตัวเล็กแต่ต้องเอาลูกใหญ่
มันใหญ่ทุกลูกพี่แฮก พี่แป๊ดส่งมาให้
ดีงามมาก
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ของพี่แป๊ดเสาวนีนะคะ ทุเรียน ถวายภิกขุค่ะ อนุโมทนากับพี่แป๊ดด้วยนะคะ แล้วก็ครอบครัวค่ะ สาธุ